ครับนักศึกษาทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ การเป็นนักศึกษาสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่สามนะครับอาจารย์ก็ได้มารับผิดชอบในหัวข้อของรายวิชา patho นะครับ pathology หรือว่าภาษาไทยใช้คำว่าพยาธิวิทยาเนาะไม่ใช่พยาธิวิทยานะครับใช้คำว่าพยาธิวิทยา มีสองหัวข้อด้วยกันที่อาจารย์รับผิดชอบเนาะก็คือหัวข้อ infectious disease and immunopathy ถ้าอ่านจากภาษาอังกฤษน่าจะพอเดาออกได้ว่า infectious disease ก็คือโรคติดเชื้อ ส่วน immunopathy ก็คือความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกัน ทั้งสองตัวมีความเกี่ยวข้องกันเพราะว่าเชื้อมันสามารถเข้ามาแล้วตัวระบบภูมิคุ้มกันมันเข้าไปมีกลไกในการทำงานในการป้องกันเชื้อหรือว่าทำให้เชื้อลดลงนะครับ อีกอันนึงก็คือระบบหลอดเลือดและสารน้ำ hemodynamics disorder ถ้าใช้คำว่าระบบหลอดเลือดและสารน้ำมันน่าจะเกี่ยวข้องกับระบบอะไรบ้าง น่าจะเป็นระบบไหลเวียนเลือดเนาะไหลเวียนโลหิต หลอดเลือด น้ำเลือด พลาสมาต่างๆ รวมไปถึงตัวที่ขับเลือดออก ไม่ใช่ขับเลือดออก ใช้คำว่าขับน้ำออก ตัวขับน้ำเกี่ยวกับระบบอะไรครับ หรือว่าอวัยวะไหน มันก็คือตัว ไต แสดงว่าต้องเกี่ยวกับไต ดังนั้นตัวรายวิชาที่เราเรียนมาทั้ง Microbiology เนาะ ตัว Anatomy ตัว Physiology Biochem รวมถึงปรสิตวิทยาเนี่ย ก็จะมีผลในการใช้งานในรายวิชานี้ด้วยนะครับ สองประเด็นแยกกันข้างบนข้างล่างเนาะ หัวข้อข้างบนโรคติดเชื้อกับระบบภูมิคุ้มกันก็จะมีเนื้อหา ของโรคติดเชื้อเนี่ยเราเคยเรียนในส่วนของ pathogen กับ transmission คือตัวเชื้อก่อโรคกับการแพร่เชื้อแหละ เชื้อ อี โคไล แพร่ยังไง เชื้อ Streptococcus แพร่ยังไง Staphylococcus aureus แพร่ยังไง ติดเชื้อยังไง ทีนี้ในส่วนของ pathology เราจะมาดูว่าแล้วเมื่อเข้ามาสู่ร่างกายเราเนี่ย host ตัวของเราเนี่ย defend ป้องกันมันยังไง เมื่อป้องกันมันแล้วเกิดการตอบสนอง response มันออกไปยังไง มันมีผลเสียต่อตัวเรา หรือว่ามีผลเสียต่อแค่ตัวเชื้ออย่างเดียว ซึ่งมันทำให้เกิด development of infection ก็คือเกิดการติดเชื้อขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อในส่วนของโรคติดเชื้อ ในส่วนของพยาธิสภาพของโรคที่ระบบภูมิคุ้มกัน immunopathy เนี่ยก็จะมี เรื่องของ hypersensitivity ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน สี่ type ด้วยกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันต่างกันยังไง มันเหมือนกัน ต่างด้วยเวลา ต่างด้วยสาเหตุ หรือว่าต่างด้วยอาการ หัวข้อต่อมาก็คือ Autoimmune ก็คือเป็นระบบภูมิคุ้มกันที่ปกติเราทำหน้าที่ในการป้องกันเชื้อโรคหรือว่าสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกาย ทีนี้มันเกิดความผิดปกติก็คือ auto กลับมาทำงานจำตัวเองไม่ได้ เกิดมาการทำลายเซลล์นะครับ Transplantation คือการ เปลี่ยนถ่ายอวัยวะ หรือว่าปลูกถ่ายอวัยวะขึ้นกับคนที่ต้องการ อวัยวะนั้นเนาะว่ามันมีระบบภูมิคุ้มกัน เพราะว่าถือเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นสิ่งแปลกปลอมนะครับ แล้วก็ระบบภูมิคุ้มกันที่ต่ำลง immunodeficiency disease อันนี้อาจจะได้นึกถึงโรคที่เราเคยรู้จักกันมา อย่างเช่นโรค เอช ไอ วี โรคติดเชื้อ เอช ไอ วี ก็คือโรคเอดส์นะครับ Acquired Immunodeficiency Syndrome ส่วนข้างล่างก็คือส่วนของระบบหลอดเลือดและสารน้ำเนี่ยก็จะมีสองส่วนเนาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับสารน้ำเช่น edema กับ dehydration ต่างกันที่ปริมาณใช่ไหม edema ก็เยอะ dehydration มันหายไปหายไปจากไหนหายใจไปกับเหงื่อหายไปกับการปัสสาวะหรือหายไปจากการท้องเสียท้องร่วงนะครับ เลือดในส่วนของ hemorrhage ก็คือการ เลือดไหลเนาะเลือดไหลมันมีระบบการทำงานเกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือดหรือมันมีการมีสารเข้ามาเช่นเกิดการแทงเนาะทำให้เกิดบาดเจ็บแล้วก็มีการสูญเสียเลือดสูญเสียเลือดในตำแหน่งแต่ละตำแหน่งมันทำให้เกิดภาวะอะไรมากนะครับถ้าสูญเสียมากๆมันอาจจะนำไปสู่เกิดภาวะช็อกตรงนี้เนาะแล้วช็อกเนี่ยมันเกิดยังไง emboli ก็คือภาวะที่ไขมันในเลือดสูงแล้วมันทำให้เกิดก้อนขึ้นตรงนี้น่าจะจำได้ที่อาจารย์เคยสอนไปในรายวิชาไบโอเคมเนาะ ทั้งสองครั้งสองหัวข้อเนี่ยจะเจอกันสองครั้งคือวันที่สิบเอ็ดกับสิบแปดสิงหาคมนะครับแต่วันที่สิบเอ็ดสิงหาคมเนี่ยอาจารย์ติดธุระจริงๆเนี่ยอาจารย์ก็เลยขอส่งเป็นคลิปวิดีโอพร้อมกับขอให้ช่วยดูคลิปวิดีโอที่จะเป็นงานให้เราทำเพื่อเป็นการทบทวนจากนั้นวันที่สิบแปดอาจารย์ก็มีคลิปวิดีโออีกส่วนหนึ่งแต่ว่าในวันที่เจอกันก็จะใช้การแลกเปลี่ยนพูดคุยกับเราเพื่อให้ ตอบสนองความต้องการที่เราอยากรู้หรือว่าสงสัยกับพยาธิสภาพในสองระบบนี้นะครับ ที่เน้นๆก็คืออาจารย์จะสอนให้รู้ว่าถ้าสมมุติว่ามันเกิดภาวะผิดปกติขึ้นแบบหนึ่งเนาะเกิด edema ขึ้นแบบหนึ่งเกิดการบวมขึ้นมาที่ผิวหนัง มันมีกลไกการเกิด การบวมเนี่ยอย่างไร ระบบไตทำงานมีสารอะไรจากไตมาทำให้น้ำมันออกมาแล้วทำให้มันบวมขึ้น สาเหตุมันเกิดจากอะไรเกิดเฉพาะไตผิดปกติหรือมันมีสารติดเชื้อหรือมันมีอะไรเข้าไปเกี่ยวข้องบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนแผนภาพเนาะให้ดูเห็น effect pathogenesis แล้วก็ cause นะครับ งานของวันนี้วันที่ สิบเอ็ด ก็จะเป็นงานเดี่ยวเนาะ จะขอให้แต่ละคนได้ดูคลิปวิดีโอซึ่งเป็นคลิปการ์ตูนนะครับ เป็นคลิปการ์ตูน เรียกว่านิทานชีวิตเนาะ เป็น เป็นนิทานที่บางโรงเรียนอาจจะนำไปใช้กับรายวิชาชีววิทยานะครับ ซึ่งเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับระบบร่างกายของเรา อาวาสแตมปลายก็จะดูคลิปเกล็ดเลือด ประมาณ สามสิบ นาทีเนาะ ไม่ต้องไม่ไม่ได้ให้ทำงานร่วมกัน แต่ว่าสามารถแลกเปลี่ยนกันได้ในหัวข้อเดียวกันนะครับ ก็คืออาวาดูเกล็ดเลือด ดูเสร็จก็มาตอบคำถามห้า ห้าข้อ ได้แก่เกล็ดเลือด มีความเกี่ยวข้องกับระบบเลือดยังไง เกล็ดเลือดมีความเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันยังไง หากเกล็ดเลือดได้ทำงานหนักหรือทำงานน้อยเกินไป จะส่งผลดี อาจจะส่งผลดีก็ได้นะ หรือส่งผลเสียต่อร่างกายยังไง ข้อสี่ หากเกล็ดเลือดที่ได้ติดเชื้อ หากเกล็ดเลือดติดเชื้อ จะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายยังไงนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือหากเกล็ดเลือด ไอตัวเกล็ดเลือดเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับความผิดปกติของหลอดเลือดและระบบภูมิคุ้มกันยังไงเนาะสองข้อห้าเนี่ยจะต่างกับข้อหนึ่งกับข้อสอง ตรงที่ข้อหนึ่งข้อสองมันเป็นการทำงานร่วมกัน แต่ข้อห้าเนี่ยมันจะเป็น ว่า มันทำให้เกิดความผิดปกติในระบบหลอดเลือดกับระบบภูมิคุ้มกันยังไง เราอาจจะไปดูอาวาอาจจะไปดูเม็ดเลือดขาว อาจจะไปดูหัวใจหรือคลิปอื่นๆ ถ้ามีเวลานะครับ แล้วก็ยังสงสัยอยู่ก็อาจจะหาข้อมูลจากแหล่งอื่นได้ แต่ขอให้เขียนอ้างอิงลงมาหน่อยที่ไม่ใช่ข้อมูลจากคลิปเนาะ เพราะว่าในการตอบคำถามของเราห้าข้อเนี่ย อยากให้เรา ได้ยกตัวอย่าง จากคลิปวิดีโอมาด้วยว่าที่เราคิดว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันเนี่ยเป็นเพราะอะไร นะครับ จากเนื้อหาหรือเหตุการณ์ในหนังในคลิปวิดีโอเนี่ยยังไง ทำเป็น Google Form เนาะ อาจารย์ส่งลิงก์ไปให้ทางอีเมลของทุกคนแล้วนะครับ มหิดล อี ดี ยู จะดูเวลาไหนก็ได้ แต่ขอให้ส่งภายในวันที่ สิบสอง สิงหาคม ก่อนบ่ายโมงเนาะ หลังจากนั้นช่วงบ่ายอาจารย์ก็จะได้มาดูว่าที่เราตอบกันมาเนี่ยเป็นยังไง แล้วอาจารย์จะได้เตรียมตัวเพื่อจะได้เตรียมสอนในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นของหัวข้อที่อาจารย์รับผิดชอบด้วยกัน สอง หัวข้อก็คือ Infectious Disease and Immunopathy แล้วก็ Hemodynamic Disorder นะครับ มีคำถามมีข้อสงสัยในวันที่ สิบเอ็ด สามารถเขียนลงไปในกลุ่มไลน์แล้วอาจารย์จะตอบให้เนาะ แม้ว่าจะไม่ได้เจอกันแต่อาจารย์สามารถตอบให้ได้นะครับ แล้วก็มีข้อสงสัยอื่นๆ สามารถพูดคุยกันทางกลุ่มไลน์ได้เลย เนาะแล้วเจอกันอีกทีวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะครับ ช่วงบ่ายเป็นเวลาเรียนของพวกเราครับ สวัสดีครับ